โอ้ ซวยแล้วพี่น้อง ยางรถรั่วอีกแล้วบัดนี้ ยางรถรั่วอีกแล้ว มีบ่อนถิ่มบ่อนแทงใส่มันอยู่บ่ มันคือ โอ้ บ่อยแล้ว กระจกก็แตกน้องเอ้ย บาดนี้ เปลี่ยนกระจกใหม่นะ แตกข้างเดียว มอเตอร์ไซค์อะ ยางก็รั่ว
มาเปลี่ยน 350,000
ยาง 50,000 กีบพี่น้องเอ้ย ยางรั่วอีกแล้ว
บางร้านก็ 725,000 ได้ล่ะ ต้องถามบางร้าน ไปถามร้านหนึ่ง 725,000
แต่ละร้านเปลี่ยนบ่คือกันเนาะ
เอาแวะร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ให้สาวแหล่เพิ่นซื้อเครื่องสำอางเพิ่นก่อน สาวแหล่บ้านนา นี่ร้านปูนางปูนาเนาะ ตรงทางนี่แหละ แคมทางเลยพี่น้อง ถนน โอ้ ทางแวะบ้านโพนยานางอยู่พุ้น ตอนนี้เราก็มาฮอดเฮือนแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว ฝนตก ฝนตกเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย รินเบิดมื้อเลยฝน ได้เวลาดำนาแล้วเนาะ แต่ว่าก้าบ่าวหล้ายังบ่ทันได้แก่เนาะ รออีกประมาณจัก 2-3 มื้อพี่น้อง 2-3 มื้อจึงสิตกก้า จึงจะมาดำได้เนาะ รอให้ก้ายาวอีกนิดนึง ดำได้เด้อพี่น้อง ก็มาดำนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ดำนาบ่มีคนดำนา ก็ขอบคุณขอบคุณนะพี่น้องเด้อ เอฟซีทั้งสองฝั่งลาวไทยเนาะ ที่ติดตามบ่าวหล้ามาตลอด ขอบคุณขอบคุณอีหลีเด้อ สำบายดี สวัสดีครับ